สายงานสุดฮิตในตลาดแรงงาน และเป็นที่ต้องการของหลาย ๆ องค์กร ก็คงหนีไม่พ้นสายงานด้านไอทีกันค่ะ นอกจากอาชีพ Software Developer และ Web Programmer แล้ว ก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่มาแรง นั่นก็คือ Business Analyst นักวิเคราะห์ธุรกิจหรือเรียกสั้น ๆ ว่า BA ค่ะ BA คืออะไร มีหน้าที่อะไรบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพนี้กันนะคะ Business Analyst หรือ BA ถือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่สำหรับ IT ค่ะ หน้าที่หลักๆ เลยก็คือ วิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าหรือผู้ใช้งานระบบในทุกแพลตฟอร์ม ทั้งจากแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ ซึ่งต้องมีความละเอียดแม่นยำในด้านของข้อมูล เพื่อนำไปใช้พัฒนาประสิทธิภาพงานได้ถูกต้อง ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ BA เป็นเหมือนตัวกลางระหว่างลูกค้าและทีม คือต้องมีทั้งความเข้าใจผลิตภัณฑ์ มีทักษะการสื่อสารที่ดี เพื่อนำเอาคำแนะนำต่างๆ ส่งต่อไปยังทีมได้ถูกต้องค่ะสำหรับฐานเงินเดือนของอาชีพนี้จะมีฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 บาท จนถึงเรทสูงสุดที่ 72,000 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถนะคะ แต่เส้นทางสู่อาชีพ Business Analyst ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่ต้องมีความรู้หลาย ๆ ด้าน ต้องจบสาขาที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สาขาบริหารธุรกิจ การเงิน การตลาด เศรษฐศาสตร์ สาขาที่เกี่ยวข้องกับด้านไอที หรือมีประสบการณ์ด้านการวิเคราะห์การจัดการโครงการด้านไอทีเป็นต้นค่ะ โดยเราจะขอยกตัวอย่างหน้าที่และความรับผิดชอบของอาชีพนี้ โดยจะสรุปให้ฟังกันคร่าวๆนะคะ BA จะมีส่วนช่วยในการทำแพลตฟอร์ม ผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่พัฒนาแผนงาน ไปจนถึงติดตามผลการใช้งาน ว่าผู้ใช้งานมีประสบการณ์ใช้เป็นอย่างไร ส่วนไหนต้องปรับปรุงบ้าง BA จะทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล พร้อมประเมินผลิตภัณฑ์ของบริษัททุกขั้นตอน หาจุด นำคำแนะนำที่ได้ไปแก้ไข หรือสื่อสารในองค์กร เพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ BA นำเสนอข้อมูลที่ได้จากลูกค้า ส่งต่อความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ไปยังทีมต่างๆ รวมถึงช่วยกำหนดกรอบระยะเวลาในการทำงานอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าที่กับความรับผิดชอบเบื้องต้นของอาชีพนี้กันค่ะ หากใครมีคุณสมบัติครบตามที่นุ่นกล่าวมาแล้ว และคิดว่ายังไม่พอต้อง upskill เพิ่มขึ้นไปอีก นุ่นขอแนะนำเป็นการสอบ Certification หรือใบรับรองนั่นเองค่ะ ซึ่ง cert ที่นุ่นจะแนะนำคือ cert จากค่าย CompTIA หลักสูตร Network Plus ค่ะ เพียงแค่คุณมี cert นี้ก็ทำให้เพิ่มโอกาสในการทำงานในอาชีพ Business Analyst มากยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจอยากจะสอบ cert CompTIA Network Plus หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Facebook Line ของ EASTGATE TECH หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาแนะนำอาชีพใดในสายงานด้าน IT และ Certification ตัวไหนที่จะตอบโจทย์พาคุณเข้าสู่สายอาชีพนั้น สามารถติดตามและรับชมกันในคลิปหน้าได้เลยค่ะสำหรับในตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ